โอ้วันนี้ห้องข่าวบันเทิงของเราสดชื่นสดใสเป็นพิเศษครับสี่คนจากตัวแทนละครเรื่องใหม่กำลังจะแกะกล่องในช่อง Workpoint ของเราเลยนะฮะกามเทพก้นครัวต้อนรับทั้งสี่คนเลย
เย้
เย้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยใครเป็นใคร
เชิญครับ
สวัสดีครับภูมิเดชาธรจากวง Atlas ครับ
สวัสดีค่ะแฮนนาโรเซนบลูมจาก โฟร์ อีฟ ค่ะ
นี
นี
เออ
่
่
สวัสดีค่ะ เนิร์ฟนัทวดีจาก Skybox ค่ะ
นี่
น้องเนิร์ฟและ
สวัสดีค่ะ ฟังวิรชาจาก Skybox ค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ สุกี้สุดารัตน์จากห้องข่าวบันเทิงค่ะ
เอ
นี่
นี่
อ
สดใสน่ารักมาก ๆ เลย แค่เปิดเบรกมาเมื่อกี้พี่เกือบเต้นละ
นะพี่สนุกเลย
เออ น่ารักมากเลยกำลังจะถ่ายทอดความเป็นละครเวิร์กพอยต์จากครูเป็นสีเลดี้ปอบ
ครับ
ไปถึงเรื่องนี้ ที่มาที่ไปเนื้อเรื่อง spoil ให้ฟังหน่อยค่ะ
อืมเอาตัวแทน
เอาอ่าครับผมก็เนื้อเรื่องอ่าเรื่องกามกามเทพก้นครัวนะครับเป็นการจับคู่ระหว่างสองบ้านที่ไม่ถูกกันนะครับโดย
กามเทพก้นครัว อ๋อ
โดยคนที่อ่าต้องทำภารกิจเนี่ยก็คือเป็นอ่าแม่บ้าน
แม่บ้าน
กับคนขับรถของของสองบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
ผมเป็นภารกิจภารกิจจับคู่ถ้าจับคู่ได้ก็จะได้เงินรางวัลไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้รับบทหนักโดยนี่นะฮะสองบทบาทนะแม่บ้านกับคนขับรถน่ารักจังเลยนะฮะอยากรู้เรื่องนี้แน่นอนเห็นน้องๆทั้งสี่คนนี่คือเรื่องการร้องเพลงนี่เราแบบว่าว้าวมากๆ
ครับผม
ว้าวมาก
แต่การแสดงเขาก็ว้าวเหมือนกันนะพี่นี่คือเรื่องแรกเลยใช่ไหมการแสดงของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อยากรู้ครับภูมิกับแฮนนาเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
คือสำหรับหนูหนูเกรงนิดหนึ่งค่ะเพราะว่า
เกร
<laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกด้วยที่ได้เล่นที่ไทย แล้วก็เราไม่เคยเล่นละครที่ต้องพูดภาษาไทยด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็เลยเขินๆอายๆหน่อย แต่ก็ดีที่แบบมีพี่ๆในวงการแล้วก็ พี่ผู้ใหญ่เขาคอยแบบช่วยเหลือว่าเราต้องทำยังไงต้องแสดงออกยังไง
อืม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  แต่ว่าเขาแสดงดีทุกคนหนู spoil เลยหนูไปร่วมแจมมา
อืม
เป็นคนเดียวนะที่คนอื่นเขาเวลาเบรกอ่ะเขาท่องบท
เฮ้ย
แต่นี่เบรกปุ๊บเต้นปั๊บจ้า
ครับ
แต่เข้าฉากได้ดีอ่ะนี่กว่าคนซ้อมมาอีกอ่ะ
<laughs> เออ
จริงๆแต่คนมีพรสวรรค์อืม
พรสวรรค์ สุดจริงๆนะฮะเออไม่เงียบนะกองนี้นักร้องเยอะ
เงียบไหมคะ
ทุกคนค่ะ
กองนี้เงียบไหมคะ
ไม่ไม่เงียบเลยครับผมพัก
ใครเสียงดังสุดบอกพี่เลยพี่จัดการ
พี่มินครับพี่มินเสียงดังสุด
<laughs>
พี่มิ้นพี่ไต้ฝุ่น
ครับ
พี่เป้พี่พีคพี่ว่าไม่น่าให้พี่มิ้นหรอก
อืม
พี่เจแปน
ไม่น่าจะใช่เจแปนด้วยน่าจะเป็นพีค
ใครพี่ <laughs> โอ้ยอยากดูแล้วเนาะเออน่าจะสนุกนะฮะอีกหนึ่งเรื่องราวคือเรื่องของการร้องเพลง
อยากดูน่ารักมากอืม อืม
ครับผม
เพลงประกอบละครเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็อ่าผมกับน้องแฮนนาครับร้องเพลงชื่อว่าผิดแผนครับผมเป็นเพลงประกอบละครของเอ่อละครเรื่องนี้ครับก็
อืม อ่า
จะส่งเสริมจริงๆเนื้อเพลงก็คล้ายๆในละครเลยครับแบบผิดแผนไปผิดแผนมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ครับ อ๋อ
น่ารักน่ารัก
แหมแต่พูดถึงแค่ชื่ออย่างเดียวไม่ได้นะพี่เนาะ
ขอฟังได้ไหม
น้องอุตส่าห์มาอยู่นี่แล้วอยากฟังสดๆมีท่าเต้นมีอะไรเต็มที่ได้เลยนะครับเชิญเลยฮะ
ได้ค่ะ
ยืนไหม
อ่ะได้
ยืนไหม
โอเคโอเคโอเค
อ่าแฮนนาร้องเดี๋ยวพี่เต้นอยู่
เออ
อ่ะพี่อยู่ฝั่งนี้
ข้างหลัง อ่าเอาพี่อยู่ฝั่งนี้อ่ะ
หนึ่งสองสามเธอทำฉันพังไม่ฟังผิดแผน ซ่อมแซมแทบไม่ไหวจริงๆไม่เคยต้องมีแผนสองไม่เคยต้องเตรียมสำรองเตรียมการรับมือไว้เธอทำฉันวุ่นวุ่นวายหวั่นไหว เธอตกฉันหมดใจวันนี้ ต้องยอมเป็นแผนที่มีให้เธอคนนี้ไปเลยเต็มเต็ม
โอ้ ยน่ารักจังเลย
โอ้ยสดๆเลยนะ
น่ารักเนาะ
โอ้
โอ้ยอยากซื้อเวลาสักสามวันจะให้ลองไปกลับไปกลับเนี่ยชอบมากเลยชอบน่ารักมากเลย
<laughs> เพลินฟังแล้วเพลิน
ใช่แล้วค่ะอันฝั่งนั้นก็หนึ่งเพลงนะฝั่งนี้มาเขาก็ไม่ได้มานั่งยิ้มอย่างเดียวนะจ๊ะ
ครับ อืม น้องเดือนต้องฟัง
มีเพลงด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงนั้นอะไรยังไงคะ
เราสองคนร้องเพลงเอ่อชื่อเพลงว่าสะดวกแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เป็นเพลงประกอบละคร
สะดวกแบบ อืมขอฟังได้ไหมคะ
เอ้ยได้
หน้า
ได้
ค่ะ
หวานมากเลยอ่ะ
เออ
อย่าเจอกันเลยได้ไหม
เจอกันเลยได้ไหม
ไม่ต้องมาตาตัวฉัน เมื่อไม่ได้เป็นคนที่สำคัญ ก็ไม่ต้องมาทำดี ขออยู่คนเดียวได้ไหม ก็ฉันสะดวกแบบนี้ ไม่ต้องเหลืออะไรแค่พอกันที จะให้มันเจ็บตอนนี้ให้มันจบไป
โอ้
โอ้ยหวาน
ยโอ้ยคนลุก โอ้ยอันนั้นก็น่ารักอันนี้ก็เพราะโอ้น่ารักมากเลยลูกอันนี้ชื่นชมเลยทุกคนต้องตัดละตัดบางท่อนลง
สุดยอด
TikTok แล้วล่ะดีมากเลยค่ะ
<laughs> เอาฝากกันซะหน่อยให้สองสาวฝากเพลงกันก่อนเลยดีกว่า
จู
ค่ะก็ฝากซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะคะกับเพลงสะดวกแบบนี้ค่ะก็เพลงนี้ก็ถูกเลือกนำไปใช้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องเอ่อกามเทพก้นครัวด้วยค่ะก็วันที่
กามเทพก้นครัว
สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะทางช่องทาง YouTube Skybox ค่ะแล้วก็ Workpoint Official ด้วยค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
วันศุกร์ได้ฟังกันเต็มๆได้แชร์กันนะต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยถูกเลือกมาแสดงว่าเป็นเพลงของวงเราอยู่แล้วเหรอคะ
ครับ อืม
เป็นซิงเกิลแรกของพวกเราเลยค่ะ
เป็น ใช่ค่ะ
สุดยอดเนาะ
เก่งเนอะ
โอ้แล้วมันเพราะดีมากเลยเพราะฉะนั้นฝากเพลงและฝากละครกันนิดนึงอังคารหน้าแล้วนี่
น่ารักมากเลย ใช่
ใช่ครับ วันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับ
เชิญเลยครับ อืม
อ่าทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ครับ
ดีงาม
เห็นหน้าละใครหน้าฝากด้วย
ฝากพวกเราด้วยนะคะ บอมกับกรกฎก็เป็นละครเรื่องแรกของพวกเรานะคะ ยังไงก็ฝากเอ็นดูพวกเราเยอะๆนะคะ
บอมกับกรกฎหน้านี่ไม่กรกฎหน้าเป็นฝรั่งจ๋าเลยนะน้องอยู่บ้านไหน
พูดชื่อนะ เอ็นดู
หนูอยู่บ้านหนูเป็นลูกเชฟป้อมค่ะ
แม่โหดนะ
อ๋อ เชฟป้อมก็เล่นนะเตือนแล้วหรือเปล่าอย่างนี้ต้องเตือนมีไหมมีไหม
เตือนนะ
เตือนแล้วนะ
นี
เอ่อ
โอ้ยได้ความดุแม่มานิดนึง
มีเชฟป้อม
มี
มีแจแปนมีพีคมีเป้มีไต้ฝุ่นมีน้องมิ้นโอ้เยอะมากเลยเรื่องนี้
อืม โอ้โห อ๋อ
ส่งต่อจากเลดี้ปอบนะครูเป็นสีกับเลดี้ปอบวันจันทร์เขาอวสาน
ครับ อืม
วันอังคารก็ต่อเนื่องเลยโอ้โหไม่ธรรมดาเนาะ
โอ้โห ครบทุกรสชาติเรียกว่าละครสนุกส่งต่ออีกเรื่องก็มาสนุกกันต่อ
พูดง่ายๆคือวันจันทร์ถึงวันพุธน่ะแต่นี้ต่อไปนี่เพิ่งเรื่องที่สองนะจะจบเข้าเรื่องที่สามนะ
ครับ อืม
อีกยาวเลยจ้ะแม่
เอ๊เป็นละครที่ดูได้ทั้งครอบครัวนะพี่เนาะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ยาวเลยนะครับอ้าวอย่าลืมติดตามกันนะฮะกามเทพก้นครัวนะครับวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสี่คนมากๆเลยนะคร
ขอบคุณมากนะคะน่ารักมากเลย
ับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ลูกน่ารักมาก
ครับ
ับ
ค่ะ
สุดยอดนะฮะวันอังคารหน้าไปชมพร้อมๆกันนะครับ